วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยบอยวัดโพ มีทั้งหมูและเนื้อนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้นี่คือร้านเขานะคะ ทางเข้า ร้านก๋วยเตี๋ยวจะประมาณนี้ โอเค ว่ามีอะไรให้เรากินได้บ้าง นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีทั้งข้าวผัดกะเพรา มีน้ำด้วยนะคะ ดูก่อน มีอะไรเฉาก๊วยนมสดกาแฟ ร้านบอยวัดโพจะอยู่ในซอยวัดโพเลื่อนนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตร เข้ามา ก็จะเจอชื่อว่าเตี๋ยวอร่อยวัดบอยวัดโพ น้ำแข็งฟรี ผักฟรี บริการตัวเองครับผม มาจ้ะ มาดูซิเราสั่งอะไรมามั่ง มีทั้งเกาเหลาและก็ผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยวเราก็มาพร้อม เราก็จะพร้อมกินกันนะจ๊ะ ชิมก่อนปรุง โต๊ะมันเล็กไปเนาะ มันบางไม่พอ ร้านก๋วยเตี๋ยวบอยวัดโพ เขามีข้าวผัดกะเพรากะเพราเนื้อเปื่อยก็อร่อยดี เพราะชิมไปแล้วอร่อย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ใครที่ชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มได้ ไหนขอชิมน้ำหน่อยสิ อร่อยไหม อืม เข้มข้นดีนะเนี่ย หงายท้อง ราคาก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ที่ราคาที่ชามละ สามสิบบาทนะคะ ใส่ถุงกลับบ้าน สามสิบห้า เกาเหลา ห้าสิบ โต๊ะนั่งก็จะมีประมาณ ห้าหก โต๊ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ คนก็จะทยอยเข้ามา ทยอยเข้า ทยอยออก เดี๋ยวเรามาชิมกันดู เป็นยังไงมั่ง และวันนี้เราก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวมา เป็นเส้นเล็กลูกชิ้นกับเนื้อเปื่อย แล้วก็จะเป็นเส้นเล็กแห้ง ชิ้นเปื่อยเหมือนกัน อีกอันหนึ่งจะเป็นเกาเหลา
ชิ้นเปื่อยเหมือนกัน
ชิ้นเปื่อยเหมือนกันเกาเหลา แล้วก็ผัดกะเพราเนื้อเปื่อย รสชาตินัวๆไม่กลัวใครค่ะ
แห้งมีน้ำซุปไหม
มีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ แบบแห้งก็มีน้ำซุปให้
โอ้ย
ว้าว โต๊ะมันเล็กไปนะคะ โต๊ะเล็ก สำหรับแบบมินิมินิ ข้างหลังก็จะเป็นริมคลอง ก็หงายหงายท้องไป อืม ไม่ต้องปรุง ใช้ได้ อุ้ย กระเด็นเข้าตา
วางวาง
โอ้ยกินเก่งจังเลยลูกหิวเหรอ อ่ะกินเข้าไปเยอะๆค่ะ
หมดแล้ว
อืม
น้ำ
ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวอย่าลืมนะคะ ร้านบอยวัดโพ อยู่ในซอยวัดโพเลื่อน ขับรถเข้ามาประมาณสองร้อยเมตร ก็จะเจอ ถ้าอยู่ตรงข้ามอ่ะ บ้านหลังใหญ่ๆเลยอ่ะ บ้านอะไรไม่รู้หลังโตเบ้อเร่อเบ้อร่า หาไม่ยากหรอกค่ะ
ได้ยินว่าพอเลื่อนแล้วเลยมาสองร้อยเมตร
ถ้าเจอวัดโพเลื่อนก็เลยมาอีกสองร้อยเมตรก็เจอแล้ว ใครที่ชอบรสจัดก็ปรุงเพิ่มได้ แต่สำหรับเราอร่อยแล้วไม่ต้องปรุง อร่อยมากมายก็ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เป็นร้านแบบครอบครัว ทำแบบครอบครัว มีแม่คอยช่วย อย่าลืมนะคะ ใครชอบก๋วยเตี๋ยวแวะมาชิมได้ อร่อย ถังขยะนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวขอไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ บายจ้า